สวัสดีครับ ตอนนี้อยู่ในช่อง Boss Garage Original นะครับ วันนี้เราก็อยู่กับ Levi's เหมือนเดิมนะ ก็เป็นตัวต่อไปนะครับ ตัวนี้จะเป็น Levi's Made in Japan แต่เป็นรุ่น Barrel นะครับ Barrel นี่ก็ยี่สิบเก้านะครับ เป็นเรื่องเอวนี่ก็ <laughs> แล้วแต่คนนะครับ อืม ตัวนี้จะเป็นป้าย น่าจะเป็นป้ายหนังเหมือนกันนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจนะครับ แต่คอนเซปต์เดียวกับตัวที่ถ่ายไปก่อนหน้านี้นะครับ อ่า Made in Japan เหมือนกันนะครับ อ่า ดูตัวป้ายรายละเอียดนะครับ อ่า นี่มีป้ายเหมือนกันเลย ตัวนี้ผลิตญี่ปุ่นนะครับ เป็นรุ่น Barrel Barrel เนี่ยก็จะเป็นทรงแบบเนี้ยนะครับ ทรงของคล้ายๆซิมอะนะครับ เหมือนกางเกงซิมอะ เออ ทรงบาเรล ไม่ใช่ไม่ใช่ขายาวนะครับ มันเหมือนกับสามสี่ส่วนอะ สี่ส่วนอะไรอย่างเงี้ย สามส่วนสี่ส่วนนะครับ เรียกไม่ถูกเหมือนกันนะ อ่ะ เรามาดูกันก่อนเลยนะครับ ตัวกระเป๋านะครับ จะค่อนข้างใหญ่โตเลยนะ นี่กระเป๋าใหญ่โตมาก ทรง ทรงนี้นะครับ คือวัยรุ่นตอนนี้เขาก็ฮิตแบบนี้กันนะครับ แต่ผมเรียกทรงซิมอ่ะ เออ ทรงซิมประมาณนั้นแหละ <laughs> บอกไม่ถูกกันนะครับ อืม นี่ก็กระเป๋าค่อนข้างใบใหญ่นะ แล้วก็เย็บเนี่ย แพทเทิร์นนะ น่าจะเท่ากัน ดูจากสายตานะ สายตาผมก็เอียงอยู่นะ <laughs> อ่ะ เท่ากันนะครับ ใครดูแล้วไม่เท่าก็คอมเมนต์นะ มันเท่ากันนะผมว่า ตัว ตัวสัญลักษณ์ที่กระเป๋าเขานะครับ ก็จะใช้ได้คนละสีกันนะครับ สีเข้มกับสีอ่อน ตรงนี้ก็ไม่มีจุดตัดแล้วนะครับ เดิมทีตัวกระเป๋าจะเป็นเย็บจุดตัดนะครับ แต่เหมือนกับ อ่า เขาเรียกว่าไงอ่ะ เอ่อ ตัวล็อตพวกเนี้ย เขาจะเป็นแบบนี้นะครับ คอนเซ็ปต์ ตัว Levi's ก็ปกติเป็นสีแดงนะ แต่เนี้ยจะเป็นสีกรม ตรงสีสีขาว ข้างหลังก็จะเป็นภาษาญี่ปุ่นนะครับ นี่ เพราะว่ามันผลิตญี่ปุ่นนะ นี่ เห็นปะ มองเห็นชัดปะวะ อ่ะ นิ่งละ นะครับ ก็จะประมาณนี้นะ แล้วก็มาดูอีกฝั่งหนึ่ง อีกฝั่งหนึ่งก็กระเป๋าแพทเทิร์นเดียวกันนะครับ เหมือนกันเป๊ะนะ ตัวนี้ก็ไม่ได้ตอกหมุดนะครับ เป็นเย็บ เย็บ <laughs> เป็นเย็บย้ำ เออ นะครับ อืม อ่ะ มาคลี่ดูซะหน่อยนะครับ การเย็บข้างหลังก็จะประมาณนี้นะ มีทับตรงนี้ เห็นไหมปึ๊บ ตัวหูเขาก็ถือว่าเย็บค่อนข้างสวยนะครับ ตรงแด่วเลย สวยงามเรียบ อ่ะ ใต้ล่างก็มีการเย็บแบบฟันปลาเต็มเลยนะ ค่อนข้างแข็งแรงนะครับ แต่ว่าจะไม่ใช่แบบเป็นริมนะ ตัวนี้เขาจะบอกว่าไม่ได้ริมนะครับ ปกติถ้าเป็นริมเขาจะเขียนว่า Selvedge นะ ไหนว่าป้ายมันนี่นะครับ มันจะบอกว่า made in Japan แต่ตรงนี้มันจะเป็น Selvedge ตรงนี้ไม่มี Selvedge นะครับ แต่ก็เป็นงานพรีเมียมแล้วนะ ของทาง Levi's ตอนนี้นะ Levi's ตอนนี้ก็ตัวตัวนี้น่าจะ top form สุดละนะ นี่ดูหูสามหูนะครับ ตัวป้าย วาง pattern ค่อนข้างสวยนะ อืม คือมันก็เหมือนทรงซิมที่เขาฮิตกันตอนนี้นะครับ ผมก็เรียกไม่ถูกแหละแต่ชื่อทรงเขาชื่อชื่อทรงว่าบาเรลนะครับ บาเรล คล้ายๆแบบกางเกงสี่ส่วนที่วัยรุ่นเขาฮิตกันอยู่นะ แต่ก่อนแฟนผมก็เอว <laughs> เอวเท่าไหร่วะ ยี่สิบสี่นะครับ ขยับมา ยี่สิบห้า ยี่สิบหก ยี่สิบเจ็ด นะครับ ยี่สิบแปด <laughs> อันนี้ซื้อเผื่อนะครับ ตอนนี้มัน ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบแปด นะครับ เอว แต่มันก็ใส่ได้อยู่นะ รีวาย เอว ยี่สิบหก เหลือเยอะมากตัวใหม่ๆนะครับ ใส่อีก ไม่ <laughs> ไม่มีกี่ทีเอง ใหม่เอี่ยมเลย ประมาณตับหนึ่งได้ <laughs> เจ็ดแปดตัวนะครับ เสียดายมาก บอกมันไปลดน้ำหนักเพื่อไปใส่อยู่ <laughs> พอแก่ตัวแล้วมันก็อย่างเงี้ยนะครับ อ้วน ตัวหมุดนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้นะครับ นี่ตัวหมุด เดินชิ่งแบบนี้นะครับ แล้วก็มาตอกหมุดตรงนี้อีกทีหนึ่งตัวหูนี้ก็ย้ำดีนะ นี่ก็แพทเทิร์นเดียวกันนะครับ สีออกน้ำตาล ตัวเป้าเป็นแบบนี้นะครับ เป็นซิปนะ ก็เย็บขึ้นมาแพทเทิร์นเดียวกันเลยปุ๊บขึ้นมาปุ๊บแล้วก็โค้งนี่ทับ น่าจะเป็นอย่างนั้นนะครับสำหรับช่างกางเกงยุคนี้เขาก็คงจะมือโปรกันหมดแล้วล่ะเพราะรีวายก็ทำกางเกงยีนมาเป็นร้อยปีแล้วครับร้อยกว่าปีแล้วมั้งตัวกระเป๋า กระเป๋าเก็บเศษตังค์เมื่อก่อนสมัยก่อนนะครับ เอ่อนี่คือ เออสมัยก่อนเขาเก็บนาฬิกา เออ นาฬิกาที่แบบเป็นนาฬิกาพกพานะครับ สมัยนี้ก็นะครับ เก็บเศษตังค์เก็บปากกาเก็บนั่นเก็บนี่ได้ ตัวนี้ก็จะเย็บตรงนี้นะครับ เห็นไหมพาดมา เย็บขึ้นมาถึงตรงนี้ น่าจะเย็บอย่างนี้ปุ๊บเลี้ยวเข้ามาอย่างนี้ แล้วก็เลี้ยวอย่างนี้ หรือเปล่า น่าจะใช่แหละนะครับ ขึ้นนะตัวกระเป๋าก็กว้างนะ สามนิ้ว สามนิ้วผมอะ สี่นิ้วยังได้เลยเนี่ย เข้าได้อยู่ กว้างอยู่เหมือนกันนะครับ ตัวนี้ก็ไม่ได้ใช้ตอกหมุดนะครับ ใช้เป็นเย็บย้ำเอานะ บางคนก็อาจจะชอบตอกหมุดก็ได้นะ นี้แล้วแต่นะตัวด้านข้างก็จะเป็นอย่างนี้นะครับ ประมาณนี้ ก็ไม่มีอะไรนะครับ ขามันค่อนข้างสั้นนะ มันไม่ได้ขายาวนะครับ มันเป็นแบบสี่ส่วนอะประมาณถึง ถึงน่องอะนะครับ อยู่ตรงใกล้ๆตาตุ่มอะเออ ผมก็เรียกไม่ถูกนะครับ ใครเรียกถูกก็บอกแล้วกัน ตัวหูพวกนี้ห้าห้าหูเนี่ย เย็บเหมือนกันหมดเลยนะครับ ก็คือไม่ได้มีแปลก แตกตาอะไรไปนะครับ ตัวกระดุมนะครับ ก็จะเป็นแบบนี้ ดูเอาก็กระดุมปกติเขาแหละ อืม Levi's นะครับ Scout and Co แล้วก็ San Francisco นะ ประมาณนั้น ซิปนะอ่ะดูตัวซิปก่อน ข้ามรายละเอียดไป ซิปก็ใช้ตัว วาย เค เค นะครับ แล้วก็เจาะลงมาแบบนี้นะ แล้วก็เป็น taper ขึ้นไป ตรงนี้มีติ่งนิดหน่อยนะ เหมือนติ่งตัวนี้เวลาเรารูดซิปมาปุ๊บนะ เราพับลงมันก็จะเกี่ยว เห็นปะมันจะเกี่ยวกับตัวซิปไว้ มันจะทำให้ไม่ให้ซิปไหลลงนะ เออเขาก็คิดมาดีนะ แต่เมื่อก่อนมันจะเป็นสัญลักษณ์ของ Levi's นะครับ ในช่องผมก็รีวิวไว้นะ มีอยู่มั้ง อ่า ตัวนี้ก็เดินได้ซ้ำอีกทีหนึ่งตรงนี้ ให้มันแข็งแรงนะครับ เดี๋ยวเราไปดูด้านในกันดีกว่านะครับ ว่าเป็นยังไงบ้างเนาะสำหรับ บางคนอาจจะอยากซื้อให้แฟนหรือว่าผู้หญิงบางคนอยากจะซื้อใส่นะครับ ทรงนี้มันกำลังฮิตเนาะบาเรลนี่ราคานะครับ เจ็ดพันหกร้อยเก้าสิบ เหมือนกันนะครับ ทั้งของผู้หญิงผู้ชายเท่ากัน มาดูกันต่อนะครับ ข้างในก็จะมีป้ายบอกว่าบาเรลนะครับ ยี่สิบเก้า เอว นะครับ แล้วก็สลักตรงนี้เลยนะครับ ตรงหมุด Made in Japan นะครับมีหมุด หมุดทุกตัวนะครับ คงจะเป็นคอนเซปต์เดียวกันนะ เป็นคอนเซปต์ของเขา อ่ะ อยู่นี่ตัวหนึ่ง ก็ว่าอยู่หมุดไปไหนวะ นี่ เห็นปะ เป็นหมุดจากญี่ปุ่นนะครับ อ่ะ ตัวหมุดเนี่ย จากญี่ปุ่นเลยนะครับ สวยนะ เออ ตัวหมุดเขาแบบเรียบด้วยนะ ไม่ได้เป็นตะปุ่มตะป่ำนะ เรียบเนียนนะครับ แล้วก็ตัวกระเป๋าสลัก Made in Japan กระเป๋าเนี่ยจะเป็นทรงสี่เหลี่ยมใหญ่ๆนะครับ นี่ใหญ่เบ้อเริ่มเลยนะ เขาคงรู้ว่าผู้หญิงพกของเยอะอะ <laughs> กระเป๋าเบ้อเริ่มเลย แต่ตัวกระเป๋า feeling นิ่มมากนะครับ ตรงเนี้ยเนื้อมันก็มันก็ไม่ได้ มันก็เนื้อยีนอะนะครับ แต่เป็นยีนผ้าออกนิ่มๆนะครับ แต่ตรงเนี้ยสัมผัสดีมาก โอ้โห แบบนิ่มจัดเลยอะ ตัวผ้าเขานะครับ ทำให้เวลาแบบเราไม่คันไอ้พวกตักนะครับ อืม ตัวซิปนะครับ ก็จะยิบมาตรงนี้นะ ปึ๊บปึ๊บ นี่ แล้วก็มีการเย็บซ้ำหลายรอบมาก ปังปังหลายแถวนะ สี่แถวได้เนี่ย เห็นปะ แพทเทิร์น ถือว่าโอเคนะครับ ตัวนี้เขียนว่า วาย เค เค สี่สิบห้า นะครับ ด้านในเห็นไหมหลังซิป ซิปค่อนข้างดูแข็งแรงนะครับ ยี่ห้อนี้แข็งแรงอยู่แล้วนะ ผมเห็นเขาใช้กันทั่วโลกนะครับ ตัวด้านข้างนะครับ เขาจะเย็บแบบนี้ มันไม่ใช่ริมนะ เห็นปะ เออ มันเป็น มันเป็นผ้าริมหรือเปล่าอ่ะ มันไม่น่าใช่แหละ เออ แต่ราคาขนาดนี้นะ จริงๆ น่าจะทำตัวผู้หญิงให้มันมีริมมีอะไรหน่อยนะครับ แต่เดินโค้งแบบเก็บหมดเลยนะครับ แต่คิดว่าไม่น่าจะใช่ผ้าริม ถ้าเป็นผ้าริมเขาก็ต้องเขียนว่า Selvedge เป็นริมอะไรอย่างเงี้ยนะครับ เออ ไม่รู้มันคุ้มไหมเนี่ย ตัวเนี้ย แต่ก็ไม่ได้สนใจนะครับ ก็ซื้ออยากได้ <laughs> ตัวขอบก็จะเป็นเย็บประมาณนี้ อ่ะ ให้ดูงานนะครับ แต่ของคุณภาพมันก็คือของคุณภาพอะนะครับ ไม่เป็นไรอย่าคิดเยอะนะครับ ท็อปสุดแล้วอ่ะ ของเขาอ่ะ เออ เท่าที่ผมรู้นะ วันที่ซื้อ ตัวป้ายแท็กก็จะเป็นประมาณนี้นะครับ อ่ะ เผื่อใครอยากดูส่วนผสมอะไรเขา ให้ดู อืม เขาจะบอกรูปกระดุมนะ ที่เขาตีมาแบบนี้เลยว่า คือเขาก็บอกค่อนข้างชัดเจนนะครับ นี่ อืม แล้วก็บอกวิธีการดูแลรักษานะครับ ป้ายค่อนข้างนุ่มเหมือนกันเลย ป้ายน่าจะเป็นวัสดุเดียวกันนะครับ ตัวนี้ก็เขาจะบอกว่า เอว ยี่สิบเก้า นะครับ โอเค รหัสกระดุมนะครับ ก็จะเป็น สามศูนย์หนึ่งห้า นะครับ อันนี้คืออะไรอะ ห้าสองสองสอง เนี่ย ผมก็ไม่รู้เหมือนกันนะครับ แต่รหัสกระดุมเนี่ย ก็จะเป็น สามศูนย์หนึ่งห้า นะครับ มันจะต้องตรงกันของแท้นะครับ แต่พวกก๊อปผมก็ไม่ทราบนะว่ามันก๊อปยังไงนะ อันนี้มันจะบอกไหม ปกติมันก็จะบอก อ๋อ นี่ไงมันบอกนะครับ น่าจะเป็น อะไรคือ เจ็ดสิบสี่ อะ ความยาวมั้ง ผมไม่แน่ใจนะครับ อันนี้ ก็ประมาณนี้นะครับ นี่เป็นรุ่นบาเรลนะครับ ก็ใครสนใจก็ลองไปลองไปหาซื้อกันได้นะครับ จริงๆรุ่นบาเรลเนี่ย ถ้าใครงบไม่เยอะนะครับ ไม่ ไม่จำเป็นจะต้องซื้อราคานี้ก็ได้นะครับ ไปซื้อพวก ตัวธรรมดาตัวพรีเมียมอะไรอย่างเงี้ย เขาน่าจะมีนะ ผมไม่แน่ใจนะครับ คือ คือ คือถ้าเป็นรองจากตัวนี้ลงไปอ่ะ ก็จะเป็นรุ่นผลิตจีนหรือว่าผลิตอะไรอย่างเงี้ย เวียดนามอะไรก็ว่าไปอะ ผมไม่แน่ใจนะครับ ผลิตไทยหรือจีนเวียดนามอะไรอย่างเงี้ย มันจะเป็นตัวพรีเมียมเหมือนกันนะครับ เป็น เป็นตัวรุ่นแบบรุ่น รุ่นบนๆของเขาเหมือนกันนะครับ หรือว่าถ้าลงไปกว่านั้นก็ สองพัน กว่าบาท ก็ ก็จะมีนะ เออ แต่ผมไม่แน่ใจว่ามันเป็นทรงบาเรลหรือเปล่านะครับ แต่ว่า range ราคาของ Levi's ก็จะประมาณนี้นะครับ อืม แต่อันนี้ผมก็เน้นเป็นของญี่ปุ่นนะครับ คือ Levi's ญี่ปุ่นอะไรอย่างเงี้ย ก็โอเคนะครับ เดี๋ยวไว้ถ้ามีของ ยู เอส เอ ก็จะเอามารีวิวให้ดูนะครับ พอดีว่าจะฝากเขาซื้อก็ โอ้โห ราคามันก็ฉ่ำเหมือนกันนะครับ <laughs> ก็คลิปนี้ก็ประมาณนี้นะครับ ใครสนใจก็ลองไปหาดูนะครับ นี่ อ้า ผมลืมบอก นี่เขามีป้าย Levi's Made Levi's ญี่ปุ่นนะครับ นี่เป็นรูปญี่ปุ่น ซ่อนอยู่ตรงนี้ <laughs> ไม่มองไม่เห็นไง ป้ายบังอยู่นะ ตัวที่รีวิวก่อนหน้านี้ก็มีป้ายแบบนี้นะครับ อืม นิ่มๆนะครับ ประมาณนี้แล้วกันนะครับ สำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อน สวัสดีครับ